สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้มีรถมาทดลอง 2 คันนะครับ เริ่มจากคันแรกเป็นคูโบต้า L4018 นะครับ คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบดันกับผาน 5 นะครับ อุปกรณ์ตาช้างหมดนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ ตามสภาพ 385,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ผานเป็น DH 225E Heavy Plus นะครับ ตาช้าง ใบก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เต็มๆทั้ง 5 ใบนะครับ ท้ายแห้งดีนะครับ ยางหน้าไม่ค่อยสวยนะครับยางล้นยางหลังก็สัก 60% คันต่อไปเป็นอีสกินะครับอีสกิ NT 540นะครับรถ40แรงเครื่อง3สูบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อันนี้ยางดี4เส้นนะครับ ยางหน้าอยู่ที่ประมาณ 80% ยางหลังก็ประมาณ 80% นะครับ คันนี้ให้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ มีใบดันผานแล้วก็โรตารี่นะครับ อุปกรณ์ของอีสกิหมดนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเอาคันอีสกิก่อนก็ได้ เริ่มจากคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์3สูบเหมือนกันนะครับ เกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังเหมือนกับคูโบต้านะครับ ระบบคล้ายๆกัน ลักษณะเกียร์ก็เหมือนกันนะครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้ไฮดรอลิกปกติ ฐานนี้ติดมาให้ดู2ชิ้นนะครับ ตัวนี้ ใบดันกับผานแล้วก็โรตารี่ขายราคายังไม่ได้เก็บสภาพ 350,000 บาทนะครับ คันนี้รอเล่มทะเบียนสัก 45 วันนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะครับ คันนี้แรงๆราคาถูกๆนะครับ 350,000 บาทอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ อีซากิ NT540 นะครับคันนี้ รถขนาด40แรงนะครับคันนี้ ระบบใช้งานได้ทุกระบบนะครับ คันนี้ ให้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับไปดันผัน5แล้วก็โรตารี่นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ปั่นดินได้สวยเลยนะครับ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นของอิซากิหมดนะครับอันนี้ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ฝากเบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะครับ คันนี้ราคาเงินสดนะครับ ขายเงินสดหรือผ่านธกส.นะครับ ขายเฉพาะเงินสดนะครับผ่านธกส.แต่เงินโอนผมก็รับอยู่นะครับ เงินโอนก็ได้ครับเว้นแต่เงินผ่อนครับ ผ่อนไม่ได้ครับยังไม่มีระบบผ่อนให้ ติดต่อสามารถติดต่อผ่านธกส.สาขาใกล้บ้านนะครับ ติดต่อสอบถามว่าอยากได้รถไถ ติดต่อซื้อรถไถก็ติดต่อที่ธกส.สาขาใกล้บ้านมานะครับ ถ้า ทำเรื่องผ่านแล้วเขาให้หารถค่อยมาหารถนะครับมาดูทำสัญญา ขอสัญญาจากทางร้านนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องแน่นยังไม่เคยแกะนะครับตัวนี้ รถก็มีลงน้ำมาบ้างนะครับ แต่ว่าถือว่าสวยอยู่นะครับ สภาพ เครื่องดีไม่มีไอนะครับ ล้อลูกปืนข้างนี้แน่นนะครับ ระบบโฟวินก็แน่นมี ตัวนี้ลูกหมากหลวมตัวหนึ่งนะครับ อันนี้มีลูกหมากหลวมบ้างนะครับ ซีลล้อรั่วข้างนี้นะครับ แล้วก็มี ฝั่งนู้นไม่รั่วนะครับรั่วฝั่งนี้นิดนึง ครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ เครื่องเทอร์โบ3สูบ ท้ายไม่รั่วนะครับ ระบบไฟติดอยู่นะครับ คันนี้ราคาอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ 350,000 บาทนะครับ ใบดันผ่านโรตารี่รอเล่มทะเบียนนะครับ เดี๋ยวไปชมคันต่อไปนะครับ ตอนนี้มาดูคูโบต้า L4018 นะครับ ตัวนี้ คันนี้ก็เครื่องเกียร์ดีนะครับ ราคาอุปกรณ์2ชิ้น 385,000 บาทนะครับ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ หางก็อุปกรณ์ก็เป็นของตาช้างหมดนะครับ ฐานไถเข้าดีนะครับ คันนี้ราคา 385,000 บาทนะครับ ตามสภาพ เก็บสภาพบวก 20,000 นะครับ คันนี้ ตามสภาพ 385,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ Direct Injection นะครับ โฟวินขับเคลื่อน 4 ล้อใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องดีแรงดีนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์3สูบ Direct Injection นะครับตัวนี้ คันนี้ เป็น เกียร์ shuttle นะครับรถ โฟวินทำงานหมดทั้ง4ล้อนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้เครื่องดีนะครับไม่มีไอไม่มีควันนะครับ มียางไม่ค่อยสวยนิดหน่อยนะครับ ราคาก่อนเก็บสภาพนะครับ 385,000 บาท เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดูนะครับ หางไม่กระตุกนะครับ เครื่องก็ไม่มีไอนะครับ เครื่องเดิมเสียงแน่นๆอยู่นะครับ ท่อนบน ก็พอใช้ได้นะครับรถตัวนี้สภาพ ใช้งานได้อยู่นะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ ใบมีดก็ดีอยู่นะครับ ล้อหน้าก็มีตอนนี้มีซีลเดยหมูรั่วนะครับซีลล้อไม่รั่วนะครับสองข้าง มีหลังคาแตกซีกหนึ่งนะครับ ใบผานดีอยู่นะครับ ล้อหลัง ล้อหลังมีซึมข้างขวานิดนึงนะครับแล้วก็ ส่วนอื่นก็ไม่รั่วนะครับไม่รั่วไฟเคยติดอยู่นะครับ ไฟหน้าติด ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งสงสัยหัวไฟขาด คันนี้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ 385,000 บาทนะครับ คันนี้ราคา350,000 บาท อุปกรณ์3ชิ้นครับถ้าเป็นอีเซกิ สนใจดูรถทดลองขับได้นะครับที่ร้านว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี วันนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ